เบิดแล้ว
ไปเล่นลูกอ่ะ
ไปแล้วบ่
นั่งมา
สบายดีปะลุง
เอาดิ
สบายดีฟ้าลุง เด้งไปเบิ่งกล้องเพิ่นเดียว
เอา
จอหน้าดำปื้อๆอยู่จ้ะ
รักมากนะ
เนาะ
สู้บ่ได้ขาติเนาะ
ออนคือบ่มาบ่
โอ้ย
มันยังปีกอยู่
เอายังไปเลย เต็งหนังก็ได้เต็งไก่กล่องเต็ง อ้าทางซ้ายเลยวะ ดู เอาไปคือได้แต่
ฮะ
อายมัน
เออ น่าจะเบิ่งไปอธิบายเมื่อกี้ หมวยเอ้ย
ไปแล้ว
พวกมาไป
ไปไปหน่อยโพด
ขอเวลากินแล้วกันพี่น้องโอ้ยวงหนึ่ง
เอาพี่น้อง
วงหนึ่งเลย
อ้าวประดำเมื่อบ่
เออ
เมื่อกี้บ่ได้บ่คารำบ่
สองวง เขาคือว่าเลยโอ้ยเขาเลย เสีย
กูโกงไปมาซะ
เออ เอาไปเปลี่ยนแล้วเฮ้ย
ที่มันไปเอา
สอง
อ้าวมวย
เปลี่ยนแน่สิ บานกินแล้ว เขากินมันบ่ได้อยากมาลองเขาอีก
ดูไว้เนาะอีจอยปีกมันเนาะเอาไปเลยทางแต่ปาก
กัดมาเดียวเจ๊เค้กถิ่ม
เอาเนาะ บ่แม่นสิ้นเด้อ
หอกลงกระโตกเอาพักลุก
อืม
อ่ามีแห้งแล้วนั่นด่างไก่บาโน
สบายดีปะลูก
เฮ้ย
เฮ็ด
มีแห้งบ่วะเนี่ย
เดียวอะไรเดียว
ด่างไก่ตัวโน
อืม
อ่ายิ้มเป็นเลิศ
งานผม
ไปอีกแล้วอ่ะ
ผมไม่ได้สอน ว่าอ้ายก็ไม่ได้สอน
ยัง
อ้าวก็ไม่ได้สอน
ไปขอ
เรื่องอ้าง
ปกมันมา
อัปไร
จะมาขอมาไปที่เขา
ฮะ
แล้วจะขอปกมาไปที่เนี่ย
ยิ้มเป็น
ฮะนี่เอาไปเปลี่ยนปีกมันนี่
อืมครับตาบ่
บอกว่าไปเปลี่ยนประเทศนะ
อ่ะ
ประเทศเปลี่ยนเนี่ยคอยได้แต่ปีกมันมาสิ ไป
บริการมัน
เฮาบอกกะบอกอี
ขอบคุณ ใจดีเด้อเลี้ยงสาวจ่อยได้กินน้ำทุกคน
อืม
สิ้นก็บ่มี
อยากกินสิบ่
กินตัวอีกบ่เอาเนาะ
บอกกินดิ นี่จะกินสิ
ที่เรา
ของเจ้าเขาเลือกกินกับบ่
เด้ได้มีอยู่นั่น
เนาะ <laughs>
เด้อ อืมจิ้ม
อย่าไปทางเรานี่จะกบ ผูนข้าเขียวข้าข้าง
อืม
ยังกินหยาคือ เบิ่งซีแต่มันคงอีจอยในรอบสองเดือนก่อน
นี่ก็เอาตีนไก่นะ
แท้ อยากกินบ่เฮ้ย
ตีนไก่
ปลาลุงเพิ่นอยากตีนบัดนี้
ตีนไก่มันทางคนด้วยนางลาย
ยำบ่ ว้ายอีร้อยแกมาทางนี้
เอาไอ้กระตุก
นะ
พูดตีมออกทางนั้นลูก ติ้วกับมันติดหนากูเหงาหน่อย มาลูกออกข้างไงใช่ไหมบอกขี้มันเกิดมา
เอา อืมมาไปแล้ว
อืม ทำหลอกมันเป็นน้ำมาแล้วเหมือน
ถอย มาไปแล้ว
เมื่อก่อนมันมาจากมามันหัน
ได้เลย
มันจะขึ้นเทิง
อยู่ได้เลย
ขึ้นเทิง อร่อย เออ เอฟซีจะจ่อยที่เรียกง่ายเนาะ
เรื่องกินตีนไก่มันแซ่บ
อยากกินตีนมือ
อ่า
ปลาลุงมันอยากกินตีนปลาลุงจัดให้มันนะ ตีนเขาก็มีขายอยู่นี่ค่ะ
ปีกไก่ตัวมันจ่อยเนาะ
อืม มันจ่อยแล้วมันกบอยู่ตรงขาเบิด
นั่นแล้ว ได้อันเดียวหรือเปล่า
อืม
อันมือคนค่ะอันนี้ ทำทางถือนิ้ว
นั่นเนาะที่ตรงนี้
อืม
แหงกระดูก
อืม
ลงลงบน จุกบนเลยอ่อน มากินเลยนะมากินบ่
อ่ามาแล้ว
แม่กลัวบ่กิน กลัวกิน กินกับข้าวปุ้นมันจึงเข้ากันเนาะ
พันกระปุ่นมั้ง
ปั้มข้าวปุ้นว่ามาเนาะ เขาไหม ยกอะไรครับ
แกงไม้มา กินแกงไม้ ขอเจ้า
มันนี่นะ
อ่ะ
อืม
นี่เขา
น้ำเคยอีกด้วยเหรอ
นะครับ
นึงว่าไปเฮิงยกยังขึ้นมา เฮ้ย ลงไปชั่วโมงสองโมง
อืม อันนั้นเพิ่งก็ ทางทางไกล
ใครพาไป
ช่วย
อืม
เออ
กูเลยบอกว่ามันกินบุเลย กัดชายกับเบ็ดกู
หามันกินมันกิน
ให้ประกาศอยู่ใช่
ซื้ออย่างก็กลับ มันคือว่าอีหยัง
ก็จะย่อนะ
อืม อืม ของแม่บ่ลอย
ก็
อ่ะแม่นั่น
มันสิมาแทนเจ้า
สามพัน ไม่เล่นแล้ววะ ตำหุง
ฮะ
เนาะมวย ตำหุงมันคือ
พี่ชมบ่
โน่
ไปยัง
บ่อีจ่อย
ฮะ
มันเป็นยังไง
นะ
อันกินข้าวอิ่มแล้วมันตำ
กินแกงหน่อไม้
แม่นบอก พี่แกงลงมาแล้วลงมาแล้ว
อืม
ฮะ
ว่าโคตรใหญ่ๆแกงหน่อไม้ ข้าวเจ้า ข้าวเหนียวบ่ได้กิน
แค่น้ำมันชุดบ่
มากกันแล้วจะข้าวรถมือ
อืมจี้โอ้ย ลงนะ เยอะๆอยู่ อืม
ลม
จะเอื้อยนอนนี่ผู้เดียวเหรอคืน แล้วมีแนวพัง
อืมยำก็คือมันก็ลงแต่หอดมันก็เอาขึ้น
อืม บ่ได้งมปลาเขาก็มีขี้ตม
งมหรือบ่มี
นี่
ไม่ใช่ว่าขี้ตมในทาง
นี่หมูหนู หาบักผักบ่ เออ
เบิดพักละ
ไปเที่ยวกับบ่มีบ่
กุ้งนี่ตัวตัวใหญ่
อืมถูกเรียกกันสิ ก็บอกเก็บมา
ไปกวนยามมื้อแลงจะว่าไม่ขึ้นนอน
นี่ตัวตัวขาว
อยู่สักน้องจ้ะ
กุ้งอ่ะ
ๆน้อง
กุ้งน้องมะพร้าว
อยู่เดินป่า
ไปฟังหัว
บอกไปสอนกุ้งบ่มวย
สอนอยู่ห้วยนะ
หวยไปเยอะ
นี่ ขัดสอนเลิก
หวยได้อย่างไรเลย
อืม
ขัดสอนเจียมคำ ถ้าไปกับหยามิ่นบ่ปี
อืม
อืม
ชื่อโคมบ่
ปิ้งก็บอกว่า
หึ
ปิ้งก็บอกว่า
ก็มีนะ
มาเป็น โอ้ยไปลาปีแต่ไปจังจ้าปีแต่ไป ไป ส่งผัวเมีย
ยาก
เนี่ยมันทำไปไป
ฟังแล้วน้ำขอนแห่งลายแล้วเนาะ
ปิ้ง
โอ้
เอาไปสอนเหมือนในบักลายเลย เข้าไปซื้อโคมไป เมื่อก่อน
ก็ขึ้นนะ
หึ
ก็ขึ้นนะ
ไปกลางคืนนะ หกโมง
คันกลางคืนทำไปเยื่องหลาตามันแดงหุ่งเนาะ
หกโมงเจ็ดโมง อืม
เออตาแดง
อืม หนาวในนี่เห็นสีลายเนาะ
ตะตูตะตีเธอ
ต้องขึ้นง่อยผ่านเลย
ทำไมจะตูดบ่
แต่ตะตูตะตีแต่เขานี่ มันอยู่ในนอง จะแล้วอยู่ในหัว
เป็นของการเป็นมังโต
อ่า
ออกสิบัวลายเขาอยู่น้องเลย
ที่แต่เอามาขายสิบพันนั้นตะ เป็นตะตุ้งตะตูตะตีเด้อตะเกิดสิเลือออก
ไปก็
แต่น้อยเอามาขายที่กระสอบอยู่นองเขา ตาแต่แต่ตอน จะน้องพายบ่ฮู้ ต้องสิบต้องสิบสิบสิบ ฟ้าโลกแห้ง ตกเป็นว่า น้ำมันนะครับ
มาหุงขนาดยังเต็มอยู่
ว่าพี่กินกัน
ซีมืออีจ่อยตกนะ จำหุงบ่ผ่าน
อืมมัน
เอาล่ะพี่น้องขอบคุณในคลิปนะขอบคุณขอบคุณทุกคนทุกคนเนาะ ขอบใจปุญญาใจดีเด้อสิเลี้ยงเนาะ อิ่มน้ำสำราญ
โอ้โหมาใช่
อือ
หึ ฮะ
โอ้
เอาหุง
อะไร
บ่แม่นของน้องมวยนะเจ้าของไผ
อืม
ตัวใด ตัวนี้
ตำอืม